เวลาไม่เคยเดินย้อนกลับ ทุกชีวิตทุกสรรพสิ่งมิได้อยู่เหนือกาลเวลา ทุกวินาทีที่ผ่านไปล้วนสร้างประสบการณ์มากมาย ทั้งสิ่งที่สวยงามน่าจดจำ ความสนุกสนานร่าเริง ความประทับใจ ความสุข ความเศร้า คละเคล้ากันไป คงปฏิเสธไม่ได้ว่าช่วงเวลาแห่งความสุขช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว ขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่ผ่านไปนั้นเราได้ทำคุณประโยชน์และสร้างคุณค่าให้กับชีวิตมากน้อยเพียงใด ตลอดระยะเวลา สิบเก้า ปี โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสี่ จังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับการพัฒนาด้านการศึกษาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน คณะครูบุคลากรมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ โดยได้รับการพัฒนาขับเคลื่อนจากท่านผู้อำนวยการ บัดนี้ถึงเวลาที่จะหยุดพักการขับเคลื่อน เพื่อให้บุคลากรท่านต่อไปได้ก้าวเข้ามาสานต่อภารกิจที่ท่านผู้อำนวยการได้บุกเบิกต่อเนื่องมายาวนาน ท่านผู้อำนวยการสมทบถีระพันธ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ เกิดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสาม มีพี่น้องร่วมกัน แปด คน เป็นบุตรคนที่ห้า ภูมิลำเนาเดิมบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปด หมู่ที่ เก้า บ้านน้ำปลีก ตำบลน้ำปลีก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้าร้อยหก หมู่ที่ ห้า ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ท่านได้สมรสกับนางอภิชาถีรพันธ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ จังหวัดขอนแก่น มีบุตรธิดาร่วมกันสองคน คือนางสาวพนิดาถีรพันธ์ และนางสาวสุธาสินีถีรพันธ์ โดยทั้งสองคนได้จบการศึกษาและประกอบอาชีพกันหมดแล้ว ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนชุมชนบ้านน้ำปลีก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านน้ำปลีก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนอำนาจเจริญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบการศึกษา ปกส จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จบการศึกษาศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พุทธศักราช สองพันห้าร ร้อยสี่สิบห้า จบการศึกษาศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ นายสมทบ ถีระพันธ์ รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง ที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์อำนาจเจริญ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์อำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสี่ จังหวัดอำนาจเจริญ พวกเราเหล่าบรรดาผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสี่ จังหวัดอำนาจเจริญ ตลอดจนผู้ที่ทำหน้าที่และร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับท่าน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งพระสยามเทวาธิราช พลังแห่งความยึดมั่นในชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จงคุ้มครองและดลบันดาลให้ท่าน นายสมทบ ถีระพันธ์ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ และพละ ขอให้มีกำลังใจที่แกร่งกล้า กำลังกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ยังความสุขให้เกิดแก่ตนเอง ครอบครัวและบ้านเมือง และเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับเหล่าบรรดาครู บุคลากร นักเรียนและลูกหลานสืบต่อไป เสียดายแก้วแห่งวงการอันล้ำค่า ทำงานมาจนเกษียณเวียนมาถึง พระคุณท่านประทับใจให้คำหนึ่ง เป็นที่หนึ่งอยู่ในใจทุกคน ขอจดจำคุณความดีท่านมีให้ ที่มอบไว้เป็นแนวทางอย่างเป็นผล เป็นแบบอย่างเป็นปูชนียบุคคล ท่านเปี่ยมล้นคุณมหาเมตตามี ท่านจะลาเราอาลัยด้วยใจรัก คงได้พักยาวแน่ต่อแต่นี้ ขอเทพไท้บันดาลให้สุขทวี สมฤดีสมหวังดั่งตั้งใจ เราทุกคนจะสานต่อท่านก่อกิจ สิ่งท่านคิดปูแนวทางวางไว้ให้ จะสืบทอดเจตนาให้ก้าวไกล ด้วยอาลัยด้วยความรักจากทุกคน